ลุงหลอด FC ครับ พาพี่พาน้องเข้าป่ามาเก็บเห็ด เจอเห็ดไข่ดอกแรกนะครับผม งามเหลือเกินนะครับผม ว้าวนะครับผม ดอกใหญ่นะครับ ดอกใหญ่นะครับ เกือบส่ำฝ่ามือเลยนะครับ ว้าย แจ๋วนะครับผม นี่ เบิ่งขา ขาใหญ่นะ เฮ้ย ดอกเดียวก็ป่นแล้วนะครับ มื้อนี้ ว้ายครับ พูดอะ แจ๋ว เว้ย งามครับ ฮอกกาบานนะครับผม บอกพี่บอกน้องเลยว่าได้ป่นนะครับ หาอีกจักสองสามดอกนะครับ <laughs> มีบ่แล้วนะครับ โอ้ย หอมคักนะครับผม กลิ่นเห็ดไข่หอมหุยๆ เลยนะครับผม โอ้ย ปิ้งจี่ใส่ เอ้ย ตำแจ่วคือสิแซ่บนะครับผม ลุงหลอดก็สิได้ป่นเห็ดไข่แล้วนะครับ ดอกเดียวก็ป่นนะครับ ดอกใหญ่กว่านี้นะครับ มาถูกทางแล้วนะครับ เมียบดีของดีหางดีนะครับผม แจ๋วเลยนะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปบั้งไฟก็มาเก็บเห็ดนะครับผม ได้ดอกเดียวนี่นะครับ <laughs> ฮอกกะเข้ามาครับ มาฮอดก็พ้อเลย ขอให้หมานนะครับ มื้อนี้ ไปหาต่อครับ บ่ได้หาเห็ดไข่นะ หาเห็ดไข่ครับ บ่ได้หาต่อ <laughs> ไปต่อ เอาไปกันเลยนะครับ นะครับ มาพ้ออีกสองดอกนะครับ ทีแรกลุงหลอดก็ว่าแม่นเห็ดอีหยังนะครับ น่าจะเห็ดตะเบียนะครับ <laughs> แม่นบ่ ดอกตูมงามครับ คือหยังขาบักใหญ่เลยนะครับ ดอกก็ใหญ่นะครับ โอ้ย นะครับ เห็ดแฝดพร้อมนะครับ งามคือหยัง น่าสิกินได้นะครับ บ่เคยกินก็บ่กล้ากิน จักเห็ดหยังครับ อุตส่าห์ดีใจแล้ว ถ้าสิพ้อนะครับ <laughs> ดันเป็นเห็ดกินบ่ได้ซะงั้นนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ เจออีกดอกตูมดอกหนึ่งครับ หลังจากดอกบานแล้ว เจอดอกตูมนะครับ เห็ดไข่ครับ โอ้ย หอมนะครับ ได้สองดอกเลยนะครับ งามๆ นะครับ ดอกบานดอกหนึ่ง ตูมดอกหนึ่งนะครับ หาต่อครับ แจ๋ว งามครับ งาม นี่ก็งามครับ โอ้ย หอมหอม นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ตูมมันครับ ว้า <laughs> งามคือกันครับ ได้สองดอกครับหม่องนี้ ฮอยเขาเคลียร์แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่นะ เห็ดไข่สี่ดอกแล้วนะครับ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับ พอป่นแล้วก็สิเมือนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ป่นแล้วนะครับผม ได้สี่ดอกแล้วนะครับ ไปต่อครับ ดอกหนึ่งครับ เหยียบแตกนะครับ เหยียบเองเหมือนกันนะครับ โอ้ย หมุนอุยปุยนะครับ เหยียบเองนะครับ บ่เห็นครับ เฮ้ย บ่เป็นหยังครับ โซนเอาครับ กอบเอาคือเก่าครับ ได้ครับ แก้ว <laughs> ย่างเหยียบไปเลยนะครับ เห็นข้างหน้า ตรงนี้ก็บ่ได้เคลียร์หานะครับ หาต่อไป หม่องละดอก หาไปหามาก็สิได้ป่นอีหลีนะครับ พออีกแล้ว โอเคนะ หอมนะครับ หอมเป็นหอมนะครับผม สวยงามนะครับ แก้ว ไปต่อครับ สวยงามครับ แก้วนะครับ ดอกนี้กำลังแทงขึ้นมาครับ มีฮอยคนเคลียร์นะครับ ลุงหลอดก็เลยนะครับ งามนะครับ สิป่นอีหลีแล้วล่ะครับ นะ สวยงาม อุ้ย หอมครับ หอมกลิ่นเห็ดไข่ของแท้นะครับผม หวานเจี๊ยบ <laughs> หานะครับ อยู่เทิงโพนเลยนะครับ กลางโพนเลยนะครับ สองดอกใหญ่เลยนะครับผม เห็ดไข่ครับ เว้ย ตอนซ้อนนะครับ ป๊าด อีพ่ออีแม่นะครับ สงสัยสิได้ป่นอีหลีแล้วนะครับผม ความฝันเป็นจริงแล้วนะครับผม เฮ้ย ป๊าด หอมครับ หอมหอม กลิ่นเห็ดไข่นี่หอมคัก ลุงหลอดมักเห็ดไข่กลิ่นนี่นะครับ หอมสุดๆ ราคากะบักใหญ่นะครับ สองดอกเลยทีเดียวนะครับ หม่องเดียวนะครับ ว้าว งามคักนะครับผม หมานอยู่นะครับผม ได้ป่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือแต่แกงนะครับผม ไปต่อครับ งามเหลือเกินนะครับ เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ไม่รู้ แต่ลุงหลอดเอาไปแล้ว เห็ดไข่ดอกนี้เจออีกแล้ว โอ้ นี่ครับ อุ้ย นี่มีอีกกีมันนะครับ ตูมมันนะ ตูมมันนะครับ นี่ครับ บุ้ยนะครับ มีตูมอีกสี่ตูมนะครับผม สิเอาไว้อยู่บ่ มื้ออื่นยังมาเอานะครับ หรือไม่ก็เก็บไปเลยครับ ป่นใส่กันนะครับ <laughs> หา นี่ครับ เห็ดไข่ดอกนี้ตั้งตระหง่านอยู่เทิงฐานนะครับ อยู่เทิงโพนนะครับผม อุ้ย หอมคักนะครับผม เอาโลดนะครับ ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆก็พอแล้วนะครับ เห็ดไข่ดอกนี้ก็คำหนึ่งนะครับ ใส่ข้าวหลายๆนะครับผม อันนี้ก็คำที่สองนะครับ ถ้าสิพอนะครับ น้อยก็เอานะครับ โดนๆเข้าป่าทีหนึ่งนะครับ <laughs> ช่วงนี้เห็ดไข่หายากนะครับ เห็ดมันหายากนะครับ เฮาก็ได้พ้อทีแรกนะครับ บ่ได้จ่งให้ผู้ใดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตีนเตือนก็เอาเบิดนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็น เห็ดไข่หายากนะครับผม มีเงินก็ซื้อกินบ่ได้เพราะมันอึด <laughs> บ่มีไผเอามาขายนะครับ เห็ดไข่นะครับว้าวนะครับโชคดีของลุงหลอดนะครับผม ว้าวพี่อีกดอกนึงครับว้าว ตั้งแต่งานอยู่เทิงโพนเลยนะครับผม โอ้ยหางดีนะครับขาดีนะ เฮ้ย เกี่ยวเป็นเกี่ยวนะครับวูนสุดยอดการเดินทางครับ งามเหลือเกินนะครับ สุดยอดลำโตนะครับ ขาว <laughs> ขาวอวบเลยนะครับ <laughs> หวานเจี๊ยบนะครับแนวนี้นะครับผมได้ป่นได้แกงแน่นอนนะครับ ไปต่อครับโอ้นี่หนึ่งเหยียบไปแล้วเบิ่งหันนี่ นี่นะครับสองอันเลยนะครับว้าวนะครับจำนี้ก็เอาครับ นี่จะไปไหนเสียบางหันก็เหยียบขึ้นไปนะครับหมองนี้ <laughs> ไป เอาเคลียร์หาอธิพออีกนะครับ ดอกซ้ำนี่ก็เอาครับจะเหลือเลยนะครับผม โดนๆพอนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ ปีนี้เขาเขาปลาครั้งแรกนะครับ <laughs> หาต่อครับ ลุงหลอดจอดรถไปฟังนี่นะครับย่างขามทางมานะครับย่างขางข้ามเขียวมานะครับ ที่เป็นสระจุดใหม่นะครับเก่านะครับ แล่นขามมาเบิ่งหันนะครับ ย่างเมื่อยเลยครับ เศร้าหายเมื่อยเลยครับย่างว่าแล่นขึ้นมาพอเฮ็ดพอดีเลยนะครับโอ้ คือหมานนะครับมื้อนี้ถือว่าหมานนะครับสองดอกใหญ่เลยนะครับบ่แม่นธรรมดานะครับ เขาเจ้าย่างหาอ้อมทีบครับบ่เห็นนะครับลุงหลอดแล่นขึ้นมานะครับ จ้าเอเลยนะครับผมจ้าเอเลยนะครับหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ สองดอกเลยนะครับสองดอกอย่างงามเลยนะ <laughs> บัดมันสีหมานนะครับ บัดมันสีหมานเบิ่งครับขาก็งามครับ ขาขาวๆอวบๆนะจ๊ะพี่น้องนะครับผม เฮ้ย นะครับ ลุงหลอดพยายามสิเอาแบบ เบิดหอดหักโคตรเลยนะครับ บ่ให้มันหักเลยนะ <laughs> จะหักน้ำเนี่ยหักอยู่นะครับ ปล่อยมันไปเชื่อต่อไปนะครับ สิเอาบ่ให้หักเลยกับโพดไปนะครับอาจารย์นะครับ <laughs> อู้งามคักนะครับผมวันนี้ลุงหลอดก็ได้ป่นนะครับได้แกงพร้อมนะครับผม นี่ก็กำลังสิกลับบ้านแล้วครับเหนื่อยแล้วนะครับ โอ้โหหอมนะครับผมมือตาลซ้อนนะครับผมปืดอีพออีแม่นะครับพออีกแล้วนะครับ <laughs> เจออีกแล้วนะครับ ถัดมาอีกไม่ไกลนะครับ นี่ เป็นไง แก้วอีกแล้วนะครับ เว้ย งามเหลือเกิน สุดยอดครับ โอ้ย หอมนะครับ หอมนะครับ เห็ดไคนะครับ ขาวๆ นะพี่น้อง สุดยอดการเดินทางอีกแล้ว โอ้ย เมื่อยนะครับ ย่างจนอ่อนแอแลนะครับผม ก็ได้แกงอยู่นะครับ ได้ป่นพร้อมนะครับผม ถึงได้ป่นได้แกงอยู่นะครับ ขอบคุณนิวาส วงใสนะครับผม สท.นิวาส เพิ่นบอกลุงหลอดว่าแถวเทิงเพิ่นหาเบิดแล้วนะครับ เหลือแต่หัวคำมะเขียวบ่ทันได้หานะครับ ให้ลุงหลอดไปหาแถวหัวคำมะเขียวนะครับ ลุงหลอดก็มาหาหัวคำมะเขียวนะครับ เจออีหลีนะครับผม หวานเจี๊ยบนะครับ เห็ดไคนะครับผม ลุงหลอดก็เมื่อยแล้วนะครับ สิกลับบ้านแล้ว ได้แกงอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปแกงเห็ดกับป่นเห็ดกินนะครับผม บอกพี่บอกน้องเลยนะครับ บ่ได้ขายนะครับ ลุงหลอดก็บ่ทันได้กินจักเทื่อนะครับ ลุงหลอดก็สิไปแกงสู่แม่เฒ่ากับลูกชายกินนะครับผม <laughs> อ้างหมู่นะครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปบั้งไฟนะครับ ไปหาเข้าป่าหาเห็ดกะหมานอยู่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ รูปบ่หล่อแต่หากินหมานครับ ที่เห็นเบิ่งหั้นคือภาพลวงตานะครับผม <laughs> คือจั่งได้หลายเนาะ นี่นะครับ มันเป็นคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ลุงหลอดนะครับ อยากให้คนมาเบิ่งนะครับผม แต่ก็ตั๋วพี่ตั๋วน้องบ่ลงดอกนะครับ ก็ให้เปิดเผยให้เห็นเลยนะครับ ข้างล่างเป็นใบตองนะครับผม ข้างเทิงเป็นเห็ดแค่นั้นครับ คันถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับ เฮาก็มาถ่ายเอามุมนี้นะครับ นี่แบบเบิ่งหั้นนะครับ นี่เต็มคุเลยบัด เป็นจั่งใดครับ เฉลยแล้วนะครับ บ่ได้หลายดอกนะครับ <laughs> พอได้ป่นก็ได้แกงนะครับ เฉลยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่คือการทำคอนเทนต์ของช่องยูทูบต่างๆ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้แบบดึงดูดน่าสนใจนะครับ ลุงหลอดก็ตั๋วพี่ตั๋วน้องบ่ลงดอกนะครับผม ก็ตั๋วไปแล้วนะครับผม จั่งมาเฉลยก็บ่ได้ถือว่าตั๋วดอกนะครับ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ ว่าคือจั่งหลาย บัดยามมันหลายเฮ็ดจั่งใดนะครับ เต็มกะคุก็เอามุมกล้องเอานะครับ ดึงมุมกล้องลงต่ำๆ ก็ได้หลายแล้วนะครับผม <laughs> โผล่ขึ้นมานะครับ ก็มีแต่ใบตองนะครับ ข้างล่างบ่มีหยังนะครับ บ่มีเห็ดอิหยังดอกนะครับ เห็ดไคก็ได้ส่ำเห็นนั่นแหละนะครับผม พอได้ป่นซื่อๆ นะครับผม บ่ถึงกับว่าได้หลายนะครับ แต่คันเฮ็ดคอนเทนต์มันก็ได้หลายนะครับ <laughs> เดี๋ยวคนบ่เบิ่งนะครับผม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ